สวัสดีค่ะ คือจะบอกอันนี้ขอขอให้น้องเขาหน่อยน้องแบบว่า มี เอ่อน้อง เด็กหญิงพิวันสาคุณพิลึกนะคะ น้องกระต๊อบส่ง ส่งส่งส่งว่าอะไรแบบอยู่ดีๆก็ส่งซองปริศนามาให้พี่ คือคือพี่อะแกะไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว พี่เพิ่งมาเห็น <laughs> พี่ขอโทษถ้าน้องดูคลิปพี่อยู่ว่าพี่ขอโทษ คือทำคลิปรีวิวให้หนูดูด้วยนะคะ อย่าลืมดูด้านหลังภาพวาดด้วยนะคะ อยู่ในเหลือเหลืออีกซองหนึ่ง เหลืออีกเหลืออีกซองหนึ่งที่ยังไม่ได้แกะ แต่ว่า แกะไปเกือบหมดแล้วอะรีวิวของน้องกระต๊อบหน่อยน่ารักมากๆนะคะ ทั้งคุณแม่นะคะ ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็น้องน้องกระต๊อบนะคะ อย่ามาเล่น อ่ะ แอมอ่ะเราเราจะอ่านกันสักนิดนะคะ สวัสดีค่ะพี่ว่านหนูเป็น เอฟ ซี พี่ว่านนะคะ หนูติดตามพี่ว่านมานานแล้ว ชอบตอนที่พี่ว่านคอสเป็นวากาสามากเลย อย่าเล่นอี เจ๊ หล่อมากขอบคุณนะคะ แล้วก็แม่น้องกระต๊อบนะคะ น้องเป็น เอฟ ซี พี่ว่านนะ น้องชื่นชอบพี่ว่านมาก น้องอาจจะรบกวนพี่ว่านสักหน่อยต้องขอโทษด้วยนะคะ น้องเพิ่งอยู่ป สี่ ยังไม่ค่อยฟังเหตุผลแม่น้องกระต๊อบไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ ขอบคุณทั้งคุณแม่และน้องกระต๊อบนะคะ นี่ เขียนไว้นี่ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน ให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ นี่ โอ้โห ติดสติกเกอร์ลายสดใสน่ารักเป็นราพันเซลนะคะ แล้วก็เขียนอวยพรมาให้พี่ว่านด้วยขอบคุณมากๆนะคะ การ์ดอวยพรขอให้พี่ว่านมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขไม่เจ็บไข้ได้ป่วยร่ำรวยเงินทองมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และเป็นคนสวยคนที่หนูรักต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่จะเปิดไว้งี้ เออ แล้วก็น้องน้องกระตอมนะคะ ส่งใยบะนะ เป็น เหมือนกับกับเป็นเป็นการ์ดนะคะ เป็นกระดาษนี่ เยอะมากแบบตกใจพี่อะชื่นชอบยายบะมาก พี่ชอบคุณเรนโงคุ ชิโนบุ แล้วก็กิยู นี่ ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีแบบอันใหญ่มาด้วยไซส์ใหญ่มาให้พี่ นี่สามสาว อืม ดีมาก ขอบคุณมาก ภาพสวยมากๆ ชอบนะคะ ประทับใจ เออ แล้วก็วาดรูปมาให้พี่ด้วย โอ้โห รักนะ รักเหมือนกันนะคะ น้องกระต๊อบ เออ นี่ คือพี่พี่แกะไปแล้วอะไม่เป็นไรแหละ <laughs> ซองแบบน่ารักกุ้งกิ้งมากอะเป็นกระดาษนะคะ น้องเขาห่อเองทั้งหมดเลยนะคะ ห่อมาหลายซองมากๆ นี่ก็เพิ่งเพิ่งแกะไป ต้องขอบคุณมากๆ เขียนชื่อช่องมาด้วยนะคะ วีวีลงทุนเป็นกระดาษกระดาษแข็งกระดาษลังนะคะ ไม่บุบสลาย <laughs> ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ นี่ มีพี่วาคาซานะคะ นี่โอ้โห แบบว่าเอาแปะผนังบ้านขอบคุณขอบคุณมากๆเลยเนาะแล้วก็มีพี่ลันกานะคะ เออ จะบอกว่าว่านยังไม่ได้คอสเลย ถ้าวาดมาขนาดนี้แสดงว่าว่านอ่ะ ต้องคอสแล้วนะคะ มา เราจะมาดูชิ้นนี้กันที่น้องบอกว่า ถ่ายคลิปรีวิวให้หน่อย ได้เลย อย่าลืมดูหลังพระบาทพี่พี่แกะแป๊บ พอแกะออกมามีสองสองชิ้นน้องเขาห่อเองดูดิ แกะแป๊บนะ เงียบ <gasps> ขาดหมดแล้วพี่ขอโทษนะ น้องกระต๊อบพี่ขอโทษ เงียบเอาล่ะ อันนี้คือซองเล็กนะคะ นี่ว่านไปแกะมานิดนึงนี่ เป็นต่างหูนั่นเอง นี่เป็นลายต่างหูนะ โอ้โห นี่ใช่แน่นอน เงียบ นี่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่ารักมาก เป็นกระดาษลังกระดาษแข็งอีกแล้ว ไม่บุบสลาย มา อีกชิ้นหนึ่งที่อีกซองหนึ่งที่แกะออกมานะคะ โอ้โห I love พี่ว่านนะคะ รักเหมือนกันนะคะ น้องกระต๊อบ เฮ้ย นี่มัน พี่วาคาสะเนี่ย พี่วาคาสะน่ะจำชื่อพี่โท พี่วาคาสะนะคะ อุ้ยมีด้านหลังด้วยอ่านแป๊บนะคะ สวัสดีค่ะพี่ว่านหนูเป็น เอฟ ซี พี่นะคะ หวังว่าพี่ว่านจะชอบภาพที่หนูวาดนะ ขอคำแนะนำตัว ขอแนะนำตัว ขอคำแนะนำตัว <coughs> ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อกระต๊อบสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เซน แสดงว่ายังอยู่ในช่วงเจริญเติบโตยังสูงได้อีกเนาะ นิสัยชอบดูอนิเมะนะคะ อายุ สิบถึงสิบเอ็ด ปี ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ น้องกระต๊อบขอบคุณมากๆ เช่นกันสำหรับภาพวาด พี่จะเก็บไว้อย่างดีเลย อือหือ ขอดูก่อนนะ มี มีอีกไหม มีอีกไหม จะบอกว่าเยอะแยะมากอ่ะ ดูดิ กางมาก็เต็มบ้านแล้ว เงียบ ว่านริน ขอบคุณค่ะ โอ้โห เอาไปแต่งห้องนี้น่ารักกบกริบ เย้ย สไลด์ สไลด์ อุ้ย นี่น่าจะซองสุดท้ายแล้วนะคะ ซองใหญ่ หมดแล้ว โอเค พี่ว่านขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะ อ่ะ พี่แกะละ หนึ่ง สอง ฟึบ อ้า Happy birthday สนะ โอ้โห น่ารักมาก สวยมาก น้องเขาวาดเองกับมือเลยนะ ดูสิ ไม่ธรรมดาอาจจะเป็นศิลปินในอนาคตนะคะโอ้โห ขอบคุณมาก ชอบมากๆ สวยมากคือ ตอนแรกอะพี่แกะมาพี่พี่ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะคะ มันเยอะมากจริงๆเนาะ มันเยอะมากจริงๆนี่ ขอบคุณค่ะ คือเยอะมากแบบต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ติดตามชื่นชอบ ส่งของมาให้เยอะมาก ใครที่อยากส่งของมาให้ว่านรีวิวอีกได้ ขอวันหลังใครที่ส่งมาขอเขียนติดติดหน้ากล่องหน้าซองเลยได้ไหม <laughs> ว่านจะได้ถ่ายตั้งแต่ต้นนะคะ เออ แบบเยอะมาก เยอะจริงๆ ขอบคุณมาก เอ้ย แล้วก็นี่ไงลืมลืมพวงกุญแจอะคริลิกของน้องเมงูมินะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณน้องกระต๊อบมาก แล้วก็คุณแม่นะคะ ขอบคุณมากๆ หวังว่าจะได้ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ขอบคุณ ฝากขอบคุณน้องกระต๊อบ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่น้องกระต๊อบด้วยนะคะ ใครอยากส่งเข้ามาส่งมาได้เลยนะจ๊ะ inbox มา สำหรับคลิปนี้ เราทำมาเพื่อขอบคุณน้องกระต๊อบ <laughs> ขอบคุณค่ะ